เรื่องนอกเขต200เอามารวมเลยชนะ
แต่ถึงบอกอะตอนนี้ถ้าผมออกมาเราก็ต้องรับ
รอดูก่อนรอดูก่อน
เราไปร้องเอาถ้ามันไม่ตรงกับเราเราก็ร้องเอา
ใช่ไม่ตรงก็ร้องเอาแค่นั้นเองฮะร้องนับใหม่
นี่นะครับนี่คือประธานกกตเพ่ง
เนี่ยเหรอ ไม่เรานำอยู่100 121
ไม่ใช่นี่ไอ้นี่
เอ็นเอียงซ้ายขวาขอให้เขาทำถูกต้องโปร่งใสชัดเจน จบแค่นั้นละพอ ทำงานแบบนี้แหละอย่ามากดดันข้าราชการเขาเหนื่อยเขาทำงาน
32.3 บวก
เราจะไปประเมินว่าคู่คี่ไม่ได้เกิดสมมติว่าคะแนนมันกระโดดไปกลายเป็น พรรคนี้ได้พรรคนั้นไม่ได้เขาเสียเปรียบแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในแคนดิเดตที่จะเลือก เขาก็อาจจะเสียเปรียบได้หนูว่ามันก็น่าจะให้ทุกพรรค
ตัวนี้มันเลือกไม่ได้แล้วคือมันรวมคะแนนเฉยๆว่าคะแนนที่รวมมันถูกต้องไหม
ใช่
ที่มาคะแนน
ก็ต้องให้ทุกพรรคเขาไปดูคะแนนของตัวเขาเองด้วยนะไม่ต้องโค้ดแค่สองพรรคหนูว่านะแฟร์
ไม่ก็คือทั้งหมดนั่นแหละถ้าใครอยู่ที่นี่นะ ตัวแทนสื่อมวลชนด้วยก็ได้
ก็ถ้าใครอยู่ก็เข้าไปได้
ตัวแทนสื่อมวลชนเข้าไปดูด้วยก็ได้
ค่ะ
ครับ
พี่ขอถามค่ะแล้วทุกที่การเลือกตั้งทุกที่เขาทำอย่างนี้หรือเปล่าคะหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือ
เพราะที่นี่มันมีเคสที่มีปัญหาที่อื่นมันไม่มีปัญหาที่นี่มันมีเรื่องของการ
แข่งขันมันสูง
ข้อมูลมันไม่ตรง เพราะนั้นถ้าจะให้แฟร์คือเนี่ยเป็นเคสที่แปลกมากอ่ะ
เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เราบางทีมันนั่งหน้าจอนานใช่ไหมการกรอกตัวเลข ก็ต้องมีฝ่ายตรวจสอบที่มันแต่ตัวเลขเรามีแล้วแต่ทีนี้เราจะเข้าไปดูว่าตัวเลขที่กรอกตรงกับ หน้าปกของ151เล่มที่ส่งมาให้เราไหม
หนูว่าควรทำแหละเพราะว่า
มันจะโปร่งใสก็คือสบายใจทั้งหมด
ใช่ใช่
ส่วนขั้นตอนต่อไป
ถ้าทำก็ไปเอาเลยตอนนี้คือในส่วนตัวนะครับผมเสนอแนะอย่างนี้ครับผมมองว่าก็เนี่ยเราก็ประกาศว่าตัวแทนพรรคการเมืองหรือ
จะร้องที่ ก็ยังไม่ได้เซ็นทุกคน ยังไม่เซ็นก็คือ เพื่อที่เกิดความมั่นใจทุกคนว่าเอา151หน่วยมารวมคะแนนใหม่จากปกตอนนั้นนะ ให้ชัดเจนขึ้น ครับ
ใช่ค่ะพูดไป
จริงแม่
ไม่มีสิทธิ์ห้ามอยู่แล้ว
ได้สบายใจทุกพรรค10 พรรคที่ส่งมา
เดี๋ยวเสียงเข้ามา
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดได้เลย
เข้ามาได้เลย
เยอะพี่
ได้ครับได้เลยเพื่อความสบายใจทั้งหมด ทุกพรรคนะ10 พรรคนะมา10 พรรคถ้าใครอยู่แล้วก็สื่อมวลชนไป
ถ้าเป็นสื่อต้องเป็นกลาง
ไม่ก็นี่ไงก็หันหน้า
ไม่ก็สื่อมาจากไหนกรุณาไม่อนุญาตได้ถ่ายรูปหันไปด้วยค่ะ
ฟังพี่จะคิดไหมว่าใครเข้าไปพี่จะมาน้องผมเข้าไปคนนี้ไม่ได้เขาแค่ถามเวลาว่า
ไม่ได้พี่ไม่ได้ว่าพี่ถามเฉยๆว่าไม่ได้
ดูไหมคะ ผมมีคลิปอยู่พี่อย่ามาพี่ต้องเป็นกลางให้พี่สื่อพี่ต้องเป็น
ต้องการความตรงไปตรงมา
ได้
พี่อย่าลำเอียงนะคะ
เป็นสื่อมาคลิปไหมว่าใครเข้าไปบ้างใครบอกเขาไป
ผมก็เลยกลัวว่า คีย์แต่ละหน่วยผิด แล้วก็เขาจะได้เช็คเลย เนี่ยผมคีย์ตามเนี้ย เขาจะเอาเอกสารแจกแล้วก็ว่าคีย์ตามเนี้ย ท่านก็เลยกลัว ผมก็จะเดินออกมาจดไป